สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาไหว้พญาครุฑซึ่งพญาครุฑที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ ทุกคนทราบไหมครับว่า พญาครุฑที่นี่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี และก็มีหลวงพ่อพระเกจิอาจารย์หลาย ๆ ท่านแนะนำนะครับ อยากเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ อยากรวยแบบนี้นะครับ ใครที่เชื่อเรื่องมูมู ผมแนะนำให้มาที่นี่ ที่นี่คือตรอกพญาครุฑ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปไหว้กัน ใครที่มาแถวสนามหลวง มาไหว้พระแก้วมรกตแล้วก็มาไหว้ศาลหลักเมือง ผมแนะนำให้มาด้านหลัง ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ แล้วสนามหลวงจะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ศาลหลักเมืองก็จะอยู่ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ครับ เราก็เดินมาข้างหลังได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรอกครุฑครับ เป็นซอยตรอกครุฑซึ่งเป็นตรอกเล็ก ๆ นะครับ อยู่ด้านหลังฉะนั้นเราก็เดินเข้ามาครับพอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะ หนึ่งร้อยเมตรก็จะถึงศาลครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดู
ตามตำนานเขาบอกว่าครุฑเป็นพญาแห่งนกทั้งมวล และเป็นพาหนะของพระนารายณ์ได้รับพรให้เป็นนกที่มีความเป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้ ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีพละกำลังมหาศาล และมีความกตัญญู ศาลพ่อครุฑริมคลองหลอดแห่งนี้ ถือเป็นศาลเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ตามตำนานและเรื่องเล่า องค์ท่านได้ลอยน้ำมาตามคลองหลอด และได้หยุดตรงบริเวณจุดนี้ ไม่ลอยตามน้ำไปที่อื่น ชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจนำท่านขึ้นมา และสร้างศาลให้ท่าน เพื่อให้คนที่มีจิตใจศรัทธามากราบไหว้ท่าน ใครที่ต้องการบารมี มีอำนาจปกครองบริวาร มีอำนาจในการพูด ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ อยากได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีความเจริญในหน้าที่การงาน ต้องมาที่นี่ครับ ขออย่างเดียวครับ องค์ครุฑท่านชอบคนที่มีความกตัญญูกตเวทีมากๆ หากใครมากราบไหว้และมีความกตัญญูจะเกิดผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว ที่นี่คือองค์ครุฑศาลเจ้าพ่อครุฑริมคลองหลอดครับ